อืมก็โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ L WarZ นะครับ ก็คือเขาเปิดเป็นซีซั่นสองเนาะ เซตโซ SetZeroZ นะครับนะ ก็ตอนนี้ผมมาอยู่กับตัวแอดมินนะครับ แอดมินให้ตัวผมมาเลยนะ ผมก็โปรโมทด้วยใช้ตัวแอดมินโปรโมทนะครับ อืม เดี๋ยวนึงนะ พอดีว่าผมเด็กเส้นอะไรเงี้ย เข้าใจปะ มา เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ลูกไฟด้วยครับ อัปเดตใหม่ แผ่นนี้ อันนี้คือ map แม่มีฟาร์มแล้วก็มี safe zone อะไรต่างๆ อย่างนี้นะครับ นี่คือห้องนะ เออ เฮ้ย อันนี้คือ shop นะครับ อ่า มีของ ไหมถาม มีมี เออ มีของ มี มี ทับ จี เอ็ม ซี เดี๋ยวผมใช้ของเลยแล้วกัน มันก็จะมีเซ็ตตึ๊บตึ๊บ เฮ้ย คอมแม็ก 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 เดี๋ยว เอ็น แอล เอ็ม ก่อนครับ ถ้าแก้บั๊กพิมพ์ เอ็น แอล เอ็ม ได้นะ เออ นี่แหละ แจม มาดิ ปะล่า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  อ๋อ นี่ปืนยิงบอสไม่ได้นะครับ เขาเปลี่ยนเป็นยิงบอสไม่ได้แล้ว เออ แตกไปดิ แตกไปดิไอ้หนู เออ แตก ชิวนะ ชิวนะ เดี๋ยวก็ชิวนะ เออ เดี๋ยวก็ชิวนะ ก็ความโหดผมก็จะมีเยอะเกินไปละ อืม เดี๋ยวก็ชิวนะ คือแบบปั๊มยาโคตรไวอะไรเงี้ย อืม ไม่ได้ใช้มาโครด้วยนะครับ อืม เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ใจเย็นเย็น เอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ จะตาย กูจะตาย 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 โอ้โห แม่งมาเปิดผมก่อนนะ แม่งเปิดผมก่อนนะ โอ้โห แม่งลูกผู้ชายเลย อุตส่าห์เดินออกมาแบบชิวๆอะไรเงี้ย เปิดผมก่อนเฉย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย อ้าว อ้าว กลัวหนีใช่ปะ อ่า ขำใช่ไหม ขำเหรอ ขำใช่ไหมครับ คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ฮะ อ่ะ เอาดิ เอาดิ เออ เอาดิ ไม่ต้องได้เกิด อย่าห้าว อย่าห้าวกับพี่ เป็นไง เออ บังอาจเกรียนเหรอ ยังใส่ใช้ไม่เสร็จยิงเหรอ อ่า อ่า ไอ้แก่ อ่า <laughs> อืม เฮ้ย เฮ้ย มัน มัน มันด่ากลับว่ะ เฮ้ย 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 โอเคครับ ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ผมเจอ คนมันเกรียนอะไรเงี้ย เล่นดีๆไม่ได้ไง ผมก็ต้องเอาคืนอย่างเงี้ยนะ ทุกคนก็อย่ามาห้าวกับผม ถ้าผมเล่นตัวแอดมินอะ เออ บ๊ายบายครับ
Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.